อาทิตย์นะคะ ทีนี้มาดูดวงความรักนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคนวันจันทร์บ้าง เราเริ่มต้นจากคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะอามาดูนะคนวันจันทร์ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจนะสี่เหรียญนะคะเนี่ยเรียกว่ารักกันมากเลยทีเดียวนะ รวมถึงพวกไพ่สี่เหรียญอาจจะมีความหึงหวงมีความระแวงกันขยับตัวไปไหนไม่ค่อยจะได้นะคะ เรียกว่าไปไหนนี่ตัวอาจจะต้องติดกันนะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการที่ห่างกันและอาจจะต้องรายงานตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะเนี่ยอิทธิพลของคิงดาบนะคะ ก็เรียกว่าโดยภาพรวมถือว่ารักไม่ได้แย่นะ คนวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนะคะ แต่แค่ว่าอย่าให้ห่างกันเท่านั้นเอง เพราะถ้าห่างกันเมื่อไหร่นะคะ ปัญหาเกิดขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหึงหวงนะคะ ความระแวง เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เรียกว่าต้องแสดงความชัดเจนให้กับคู่ของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยให้มากๆด้วยนะคะ เพราะอิทธิพลของคนวันจันทร์เป็นไพ่ The World ไง The World เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ มีคนเข้าหาเยอะไม่ว่าจะเป็นโสดหรือว่ามีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งคนรักของคุณอิทธิพลของสี่เหรียญเขาก็อาจจะรู้สึกหวงคุณหึงคุณนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะต้องรายงานตัวอยู่ตลอดเวลา หรือคนหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะหึงคนรักของคุณแทนก็ได้นะ สลับกันได้นะคะ มาดูคนโสดคนวันจันทร์บ้างนะคะ คนโสดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนะคะสิบไม้เท้าเลยนะสิบไม้เท้านี้ค่อนข้างจะมุ่งไปในเรื่องของงาน การสร้างอนาคตนะคะการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่าหกเหรียญมีคนเข้ามาคุยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะ หรือลักษณะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าเนื้อนิดนึงนะคะ จะเข้ามาส่งผลเข้ามาส่งผลนะมีอิทธิพลอาจจะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลนะคะ เรียกว่าเป็นคนใกล้ตัวคนในที่ทำงานคนในสถาบันเดียวกันนั่นเองนะคะอ่ะแต่ก็เรียกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามีคนเข้ามาถามว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ไหม ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะ ที่มันไม่ชัดเจนนี่เกิดจากคนวันจันทร์เองนะคะ เพราะตัวคุณเห็นไหมไพ่อิทธิพลของสิบไม้เท้า คุณค่อนข้างจะมุ่งในเรื่องของคำว่าอนาคตความมั่นคงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ให้ความมั่นคงให้กับคุณได้เต็มที่เนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรักครั้งนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน หรือคุณรู้สึกว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนคนนั้นที่เข้ามาคุยนะคะ เรียกว่าคุยคุยไปสักพักคุณก็เริ่มห่างๆด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาคุยก็จริง